เอาเป็นเงาเลยพี่น้องแดงขาลาย เพิ่นกำลังขึ้นใหม่
เอา
เอาเสียบ่ถือขาเฮ็ดป่ะนี่ เอา <laughs> นั่นล่ะมันกรีด
เยอะ มันกรีดเนาะ
เมืองแน่พี่ลูกคนเต็มอยู่พี่เอาแต่ลูกดอกใหญ่เด้อ
จ้า
ตัวหน่อยปกไว้ สวัสดีกันย่ำเช้าๆอีกคือเก่าพี่น้องทักทายกันบนหลังเขาเด้อพี่น้องมื้อนี้ พอกันเสาร์วันที่28พฤษภาคมปี67พี่น้อง รวมเดินทางนำกัน3คนมื้อนี้ ไม้ที่มาไม้ใดยายเกตมื้อนี้
สวัสดีค่ะนี่ยายเกดกับคนส่องป่ากับผ้ากันมากไม้ปลาบ้านต่างหอมขึ้นภูสองตาดเด้อจ้ามื้อนี้
รุ่นหลังภูสองตาดนำกันพี่น้องเส้นทางการเดินทางก็บ่ชำนาญปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็ขึ้นมาหลายรอบแล้ว หลุดน้ำกันว่าสิได้สิมานบ่ตอนนี้ยายเกดเจอเฮ็ดบดดิน
เป็นเงาเลยจ้า
ออกจากทางมาก็เจอเลยเนาะ
จ้าเพิ่นให้หมาน
ช็อตแรกแหกมานเฮ็ดบดดินงามๆเลยพี่น้องเป็นเงาอยู่พุ่น
อย่างน้อยเขาเฮ็ดละโงกเนาะ
ปลาล่างก็พอได้อยู่พี่น้องแต่ว่าอยากเปลี่ยนนาไปเปลี่ยนไม้เปลี่ยนบรรยากาศ ให้พี่น้องได้รับชมนํ เอาบรรยากาศขึ้นเขาพี่น้องมื้อนี้ฝากพี่ฝากน้องหลุดน้ำกันยาว
อุ้ยงามแห้งเนาะ
ๆงามบดดินขึ้นใหม่ สะออนขา
ขาเป็นขาเลยเด้อจ้ะ
ว่ามันขาเฮ็ดผึ่งเนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
บนหลังเขาเพิ่นสิสมบูรณ์พี่น้องเฮ็ด เอ้ยขาเฮ็ดบดดิน้
อุ ยพี่น้อง
มึงแน่มันคือโผดคือโผดแต่ขาเฮ็ดบดดินแหม่
คุณ
มึงแน่พี่น้องพูด
หัวแพงเนาะ
อุ้ย ฮะในระหว่างเดินทางขึ้นเขาอยู่ตีนเขารถก็เป็นรอยเด้อพี่น้องมื้อนี้ สวนทางกับ พวกเขามากลางคืนกลับลงไปหล่นกระตาทุกคนเนาะ
แม่
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดบดดินมางามแท้
บดดินอีกแล้ว
แม่นจ้ะ
เอามาสิมันแต่เฮ็ดบดดินแถวบ้านนี่
เอาจังน้อยเพิ่นก็ให้มาเฮ็ดละโงก
โอ้ยบดดินก็งามคักพุ่น
พูน
เอาคันจังสิก็พ่อเก็บอยู่
พูน
พูนแต่ละดอกนี่คือดอกเต็มทีเพิ่นพี่น้องพูน
แม่นจ้ะ
ก็หยังระโงกบ่
ละโงกเหลืองนี่ไข่หนึ่งพี่จุ่มหนึ่ง
ยายเกดเห็นจุ่มหนึ่งบ่
โอ้พี่โอ้พี่แม่นเบิดตัวพี่พี่พี่
นี่แต่ว่ากล่องเห็น 3 4 5พูน
นั่นโอ้ยพี่
เอาพูน
พี่เอา
เอาเขาท่าแล้วพี่น้องมาเนี่ยเอาลุย
หมานแล้วจ้า
คือจิ๋วแท้ละ
โอ้ยจิ๋วกระตาง
ว่าจะเป็นละโงกเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นมัน
จิ๋วแต่ว่างามอยู่พี่น้องพูน
โอ้ยแม่นเบิดต้น
จุ่มงามๆเลย
นั่นมันเหลือเพิ่นเนาะ
ฮะหลากหลายพี่น้องช่วงนี้เฮ็ดบ่ว่าที่เป็นปลาลางปลาบนหนองเมก ต่างหอมเกิดเบิดทุกทีละพี่น้อง
ไม่ พี่
นั่นแม่นเบิดตัวนั้นโอ้เอา
เอาไปเงี้ยเหลี่ยมเดี๋ยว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 พี่
เอาแม่นเบิดตัวนั้นบานี่
เอา เดี๋ยวเด้อจ้า
เอา มีรุ่นพี่น้องมีรุ่น
มีรุ่นมีรุ่น
มีรุ่นแนวนี้มีรุ่น
เอาเศร้ากัน
เอางัด งัดเป็นงัดคือสิบ่ลืมถอดปลั๊กดอกเนาะมื้อนี้
บ่
เอาคนละไอดวงมา อันตัวนั้นเพิ่นเริ่มถอดปลั๊กพี่น้องเมื่อวานนี่
ก็ลืมเลย
เปลี่ยน
เปลี่ยนนั้น
เฮ้ย ที่แรกเห็นจุ่มเดียวเนาะ
แม่นจ้ะ
ตัวนี้เป็นไข่อยู่
เรือเขาเจ้าไข่อยู่เพิ่นเรือให้หลายเติบเนาะ
เห็นสองดอกยายเกด มาเขี่ยเบิ่งโอ้ยเห็นสามมีจุ่มหนึงนี่
พี่เด็ดดอกหนึ่ง
เออ
พี่
เอาค่อยๆเปิดซะก่อน
นี่
นั่นนั่นสิมันละโงกเหลืองเด้อพี่น้องบ้านนี้ เขาทาเลยออกจากทางมากเป็นมันเอาโหลดบาดนี้ที่แรกเห็นจุ่มเดียวเปิดใบตองออกพอหลายเลยพี่น้องบาดนี้ พอหกเนาะบาดนี้เนาะ
หกดอกจ้ะ
ฮะเป็นใส่ขนาดพอดีค่ำล่ะพี่น้องนี่ ใส่จิ๋ว
มันหมานเด้อ
เอามาเห็ดบดดินก็ได้แต่ละเงาเบิ่งนี่
พี่น้องเป็นเงาเนาะ
แม่จังสมกับว่าหลังผู้
ของแท้เนาะ แม่นเบิดอะจ้ะ โอ้ยเนาะ
พออีกแล้วพี่น้อง
พอเรื่อยมุสระจุ่มสองจุ่มก็ไข่อยู่ได้
มันละโงกเหลืองเด้อพี่น้องขึ้นมาหลังผู้สองตาดนี่นี่จุ่มหนึง
กะกลางคืนเขาเจ้าลงไปมันจะเห็นละโงกขาวเนาะ
ละโงกเหลืองเพิ่นอยู่ใต้ใบตองลักษณะป่าบนหลังเขาก็สิเป็นป่าจำพวกไม้พะยอมไม้กระบากพวกนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็ไม้กอ จังว่าเฮ็ดเกิดดี เฮ็ดละโงกสิมักเกิดตามไม้พวกนี้ล่ะพี่น้องนี่ไม้พะยอมไม้แค้นไม้กอไม้กระบากอีกสามจุ่ม มหาแต่พอหลายดอกพี่น้องกันได้พอเรื่อยจังสิย่างพอย่างพอเก็บบ่เศร้าจังสิหมานแท้แน่นอน
หมานจ้า
มีกระตาหล่นกระตามีกระบุงหล่นกระบุงคันเก็บบ่เศร้าพี่น้องตัวนี้เป็นไข่ละโงกขาวคือพี่น้องบ่ขาวกับเหลืองพันใหญ่
ขาว
ขาว
แม่นบ่เขาเจ้าบอกให้เบิ่ง
นี่เด้อพี่น้องตัวนี้ที่เป็นไข่เห็ดมีพิษเห็ดเบื่อนี่คือพวกเซียนเพิ่นเห็นเพิ่นก็พาเบิ่ง
นี่
นี่คือเห็ดผิดสำหรับ FC พี่น้องมือใหม่ที่ฮัดเก็บเห็ดนั่นเข้าใจว่าเป็นไข่ละโงกถ้าเก็บไปกินนี่อันตราย
นี่เด้อเดี๋ยวสิพาใส่เห็ดไข่เห็ดละโงกขาวเด้อจ้าบัดนี้
FC พี่น้องเบิ่งเอา
นี่จ้ะ
ละโงกขาวนี่พาออกคนที่เป็นข้างในนี่แนมเห็นดอกเลยพี่น้องนะ
ตัวนี้เพิ่นสิบ่เห็นเด้อจ้ะ
เลยนี่กินกระต่างกันพี่น้องละโงกขาวนี่ที่หอม
ตัวนี้สีเขียว
ตัวนี้สีเขียวการจับเบิ่งกับพิษกันถ้าเป็นไข่ละโงกสีนิ่มในมือพี่น้องส่วนตัวนี้สีแข็งนี่คือลักษณะนี่คือเสี้ยนเห็ดเขาพี่น้องนี่เขาเคลียร์เบิ่งเขาก็บ่เอาอุ้ยตัวนี้เผิงเขาแม่นบ่ยายเกด
แม่นจ้ะ
เป็นเงาเลยพี่น้อง
พี่น้องพุ่น
อู้ยอยากได้จักรตาเด้สิหาเองเนาะก็ได้หลายเห็ดตัวนี้แดงข้าลายกำลังขึ้นใหม่เนาะ
เกิดใหม่เด้อจ้ะนี่
อีกสองมื้อ
แม่น
นกเคลียร์หล่มเลยเนาะ
เจียโรม
อุ้ยจุ่มงามแห่งพี่น้องห้อยเขาเคลียร์องค์นกดีเด้อ
แม่น
เป็นแตกๆอยู่หมองได้ก็ได้ เป็นเห็ดดอกเห็ดร่วมแต่เพื่อกันพี่น้องเห็ดตัวนี้
ปูน
จูงงามๆแดงที่มาเกิดแกมโม
แดงพี่ ก็เกิดเนาะ
แดงขาลาย เพื่อที่เริ่มเกิดใหม่เด้อพี่น้องนี่
เชื่อ แมนจ้ะ
ตัวนี้เห็ดเพิ่งเขาได้ยายเกดนี่
บ่แมนนั่น
บ่แมนบ่โอ้ยตาเนาะ
เขียให้ละโงกบ่แมน
สายพันธุ์ได้คือคักคือแน่แท้
สายพันธุ์
มึงแน่ ดอกพี่น้อง
ทั้งผู้
สายพันธุ์หลังเขาเนาะ
แมน
เห็ดบดดินพี่น้องโอ้
โอ้ยนี่ที่ละแสบเพิ่น
ยมึงแน่ ก็ตาสะอ่อนแท้พู คือสิหยำขวบขวบเนาะ
จ้า
สงบขาวยักษ์บานี่
อันใดรุ่นนี้แมน
อันใดรุ่นนี้มันเร็วได้นี่
ปลอดภัย มันต้องพอไปเรื่อยๆแล้ว
แดงขาลายพี่น้องบานี่ หลากหลายเห็ดเด้อพี่น้องหลังสองตาดนี่
แมน
ผู้เพิ่นหูห่มหูไม้จนเต็มกระไอกระบุงเนาะ
อย่างเดียว กระบุง
พ่ายเซ่เลยตัวนี้ไข่ละโงกขาว
แมนจ้าของแท้จัน
เสือมันเต็มเลยเนาะนั่น
แมน
นี่ดอก
ไข่หน่อย
ไอ้ไข่หน่อยเพิ่น ทำไข่ขี้เกียจเต็มอยู่ เอาปกไว้เนี่ย แต่เป็นใหญ่อีก
เพื่อมืออื่นมาเอา
เห็ดบดดินตัวนี้พี่น้อง คือดอกคักดอกแน่แต่พวก
จูมกับพ่อแห้งเลยพ่อใหญ่อุ
เป็นเหงาเป็น้เหงาเลยอุ้ย
ย
แกงแสบแล้วดอกใหญ่ยังสิ
แมนจ้ะ
หนุ่มเต็มปากดีพี่น้องมึงนี่
ปุ้ยบุ้ย
แต่ละดอกโอ้ย
จูมทั้งหลังอีกจ้ะ
แต่ละดอกนี่ตาสะอ่อนแห้ง แดงขาลายอีกจุ่มหนึ่ง เหลือเพิ่น
เหลือเพิ่นเนาะ
กากลางคืนหลายหลายหนึ่งงามๆ เดี๋ยวก็พอดงเพิ่นดอกจุ่มหนึ่งแดงขาลาย แดงขาลายเกิดใหม่อีหลีพี่น้อง
เขาเจ้าน้ำเพชรลง พุ่น
พูนดอกหนึ่งเพิ่นคือคดอยู่อย่างกัน
เพิ่นค่า
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้
จุ่มหนึ่งละโงก ยังละโงกบ่
ละโงกเหลือง
ที่ละจุ่มไข่แต่ว่าพอเรื่อยเนาะ
จูมด้วย แม่
บานบ่ยเกต
บานก็มีจูมกับสอง
เอาจุ่มก็มีบานก็มีตัวนี้ทั้งจุ่มทั้งบาน
อยู่เพิ่นยังจงไว้ให้อยู่เนาะ
เกิดหลายอีหลีพี่น้องหลังเขานี่ เพียงแต่ว่าเขาไต่คนอยู่บนเขานี่ประมาณ200-300คนพุ่นล่ะ
แม่นจ้ะ
เขาไต่เต็มกระบุงไผก็ได้ ส่วนคนส่องป่าบ่ถนัดกลางคืนปานใดพี่น้อง มายามเสาร์เอาอ๋อกะสิพ่อได้พ่อมันอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้แดงขาลายคือแดงสี
ยังคาไล่
แดงขาลายเนาะ
ไล่ปานนี้
เห็นจุ่มหนึ่งให้เก็บมาเห็นอีกบ่
เห็นสองจุ่มโอ้จุ่มหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเปิดตรงสีเด
สองอยู่ตัว้ละเอา อยู่ที่จุ่มหนึ่งเอาเลย
อุ้ยงามเนาะสีแม่
ไม่ต้องคุมเพิ่นไหวเด้สีเลยงาม
แม่ เหลือเพิ่นหนึ่งสีกับพ่อรุ่นอยู่เด้เนาะ
เอาเก็บเรื่อยๆเดี๋ยวก็มัน ขออย่างเดียวให้พอเรื่อยช่วงเขาเจ้าเปิดใบตองเด้อ
สีย่างนี้ไปใส่
กำลังสิลูกนี้ อีกจุ่มหนึง ไข่เนาะ
ไข่จ้ะ
ข้างหลังอีกจุ่มที่แรกเห็นจุ่มเดียว
เออ
มันเอากล่องลงจึงเห็นอีกจุ่มหนึ่ง ฮะถ้าสิประมาณนี้แหละพี่น้อง พอกลับกลางคืนหลายแห้งอีกสองจุ่ม อุ้ยเหลือมเหลือมเลย
ออกหลายคักก้นก็หลายคัก
มึงเนี่ยพี่น้องเพิ่นเกิดใหม่แดงขาลายบู๊จีหน่อยเต็มเลย
บ่ให้ถือโปกไว้
ดอกหนึ่งทั้งบดดินตัวนะ
เครื่องบดดิน สอง อู้ยกี่หน่อยเนาะ
บดดินมึงเนี่ยพี่น้องงามแห้ง มักแต่บดดินบนหลังเขาเลยแหละเนาะ
ขา
ดอกบู๊ ดอกน้าขาใหญ่จีหน่อยเพิ่น เอาอีกจุ่มนึง แดงขาลายเกิดใหม่ อีกจุ่มนึง เกิดหลายอยู่แต่ว่าดอกมันบ่ใหญ่เนาะ
จ้า
พี่น้องยายเกดเปิดใบตองเพิ่นพุ่น
<laughs> มึงนะเพิ่นเดียวมึงนั่นนั่นนั่น
เหลือหน่อยเพิ่นเนาะ
นี่
เอา
นี่ โอ้ยเนาะ
แดงขาลายขันดอกใหญ่ซ้ำนี่คืออยู่ มึงว่าพี่น้องเพิ่น
ว่า
พูนทางพุ่นก็มีพุ่นอีกดอกเนาะ จูมมัน ทางว่า
เริ่มเห็นเห็ดเผิงเนาะ
แดงขาลาย ตัวนี้แดงข้ามพี่น้อง
นี่ค่อยออกบ่เป็นหมู่
ปวกขาวพี่น้องปวกขาวปวกโพน
นี่ค่อยบ่อยู่ถึงโพน
อุ้ยเนาะ
โอ้ยน่าสิเต็มแผ่นเลยเนาะ
พอเต็มโพนมั้งเด้
โอ้ยพูดอีกงุ้มนึง
เอาแต่สิมานเด้อพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดกอก็เกิดแล้วตัวนี้
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มแล้วพี่น้องเฮ็ดกอบัด
ไหน แม่นแต่ตัวนี้
ตัวนั้นแม่น
เอานี้ก่อนเด้อ อ๋องามเนาะเอาสองหมดตัว
สี่ดอกเนาะ ตัวนี้เป็นไข่ละโงกเหลืองพี่น้อง
เหลือเพิ่น
เหลือเขาเจ้า โอ้ยพวกกลางคืนที่ใดขนาดเนาะ
ได้
คือน้ำขวดเขาเจ้า กำลังเป็นไข่ละโงกเหลือง
เหลืองจ้ะ สูตรหน่อยเดียวก็สิหูเลยเฮ็ดตุน
ละโงกขาวคือมีจูมเดียว
เอา
อย่างงาม ก็จะเอาไปก่อนบ่
แม่นจ้ะ
เอาเดี๋ยวเพิ่นได้เก็บเรื่อยๆเดี๋ยวก็มานดอกพี่น้อง
คันใดรุ่นนี้เนาะ ต้นนี้กำลังออก
กำลังออกสู้นี่เนาะ
ต้นนี้กำลัง
หลายแต่ไข่หลายแต่อันนี้
โอ้ย
ตัวนี้ละโงกสมพี่น้อง
สมอีหลีนี่เนาะ
ละโงกดง สีงาม
สีที่ว่าเป็นตะกินแต่เนาะ
งาม
สีงามโพด
ฮะตัวนี้พึ่งเขาหน่อย ฮะดอกงามแม่งพี่น้องบดดิน
นี่บ่ได้ละงูก็ได้บดดินสุดยอดเลยเด้
แต่ละดอกเนาะ
ตาสะอ่อนนี่ยังขันขาเนี่ย
ฮะมันหลากหลายเฮ็ดคือเก่าล่ะพี่น้อง ละโงกก็ได้อยู่
บ่เอาที่จังได้ปุ่น
จัง
เอา
ขึ้นมาป่านนี้พอเฮ็ดงามป่านนี้บ่เอาจักสิว่าจังไดล่ะเนาะ
ปุ่น ขาเป็นขา
ที่ไปตามแต่ละโงกพอได้ละโงก
<laughs> แต่เตาปลาได้เนาะ
ได้เตาปลาเมื่อเราได้นี่ พูนเป็นโมอยู่พูน
เป็นเหงาเลย
เฮ้ยดอกเบลอเลยพี่น้องมึงเนี่ย
อุ้ย
โอ้โหขา
อุ้ย คักแน่เลย
นี่
เอาพริกกับเกลือหล่น
ตอนจูมก็สิคักเนาะ
แม่น
อันตันอยู่ที่ละนะ อย่างงามอยู่
ไฟบุหักฟาดขา
ขาเหยาวคักเนาะ มันเป็นผู้สาวก็ขึ้นไม่ได้นี่
แม่น
พูน
พี่
มีแต่งามๆพี่น้อง
ตะกี้ข่อยก็งามมึงสิละ
วันเวลา
ตอนนี้ก็ธรรมดาละ
ถ้าทำเฮ็ดมันบานเต็มทีมันก็เริ่มถือฝนเริ่มโรยล่ะ
พี่
ฮะธรรมดา พี่ขึ้นไม่ก็งามเห็นบ่เนี่ย
ฉันบ่บอกก็บ่ได้หัวเนาะพี่น้อง บอกให้พี่น้องคลายเครียดนำ
ขึ้นไม่งามมาโหลด
พี่ ก็ว่าคักอยู่ได้ล่ะ
เพิ่งยังยายเกดเพิ่งหวาน
เพิงหวานเพิงหวานจ้า
เพิ่งหวานอีหลี พี่จูมเพิ่น
เบ้ยร้านของแท้
ว่ามันเฮ็ดเผิง
เปิดกับเมื่อยพี่หยังมันโมแมนเด้เพิ่นว่า
ครับปัน ปันขาเฮ็ดผึ่ง
เจ๊ของจริง
ขาเฮ็ด บดดินแถวนี่ครับแห้งเอ้าเผิงดำก็เริ่มเกิดแล้วตัวนี้
ดอกสองของปีเนาะ
เผิงดำเริ่มออกแล้วพี่น้อง เริ่มขึ้นแล้ว ตัวนี้บดดิน
ตัวนี้
ตัวนี้ยายเกดเคลียร์ข้อขาดเลยวะเนี่ยเปิดใบตองหา
พ อเห็นมันนุ่นๆก็เลยเคลียร์เบิ่งนะของสิก็
แม่พี่น้องมีแต่งามๆบ่
ของสิก็โอเคอยู่เด้เนาะ
โอ้ ฮะบดงามเฮ็ดบดดินแล้วนี่ แต่ว่าคันเป็นเหงาเพิ่นสิงามกว่านี้
แม่นจ้ะ
ฮะ ไข่อยู่มีเฮ็ดให้เลือกหลายเนาะ
จ้า
ไข่อยู่พี่น้องบดดินก็มีแต่งามๆ โอ้
ถอย
ฮะนี่ดอกนึง
เฮ้ยเก่าพี่เก่าเกลือค่ะ
ปล่อยจะเกตสาวอย่างเดียวพี่น้องเฮ็ดบดดินบาดนี้ ปลาอยู่บดดินนี่เนาะ
จ้า
แต่ละดอก
ปุ่น
โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้
ในเต็มที่เนาะ
เฮ็ดดินร่วมกันหลายเนาะหลังผูเนาะ
หลายที่เลย
บางช็อตบางตอนกับบริทายถ้ำเด้อพี่น้องเฮ็ดดินร่วมเนี่ย ถือว่าหมานอยู่มานี่
ไปเปล่าอย่างเดียว
มึงแน่ดอกบานเต็มทีเพิ่นพี่น้องบดดิน
เห็ดผึ่งวุ่นอยู่เนาะ
นักดอกจนหล่มพี่น้องมึงแน่ ดอกสมบูรณ์คัก
คักเนาะ
โอ้ หยังยายเกดลงไปหยังในหลุม
เฮ็ดอุ้งนก
พอเฮ็ดบ่
แม่น
โอ้
ออกในหลุม
เฮ็ดองค์นกหน่อย ฮะนี่ละโงกพี่น้อง ลองจูม
ขึ้นไปเรื่อยๆ มีไข่หนึ่ง
คนเต็มหลังผู้พี่น้องมันสำนึงก็ถือว่ามันแล้วล่ะ พอพัดกลางคืนเพิ่นคักแห้งไว้กลับเริ่มพอละโงกเนาะบัดนี้
แม่นจ้ะ
โอ้ยแดงขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ
กำลังขึ้นใหม่พี่น้องตาสะอ่อนแห้งพุ่น
อุ
พวก้แน่พี่น้องสุปูติปิอยู่
ย ภาพเนี่ย
เอาเลย
มา
เอา โอ้ยจุ่มไปแต่แสบแห้ง อีกมือสองมือสิคักอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าคนบ่ขึ้นมาโอ้เศร้าคือบ่เห็นยายเกด
คนว่าคะครับจะให้มัน
ให้มันขากลับเนาะ อุ้ยดอกเบอร์เลยพี่น้องคุณแดงขาลายยืนอาดลาดอยู่บ้านนี่
บ่เห็นหงบ่หมูสับ
ย่างบ่คือเด้อขากลับบ้านนี่
หัว
ละโงกขาวพี่น้องตัวนี้ละโงกขาวยักษ์
โอ้ย นั่น
เฮ้ยว่ามันไข่ห่าน
ตัวนี้เขาเจ้าหะ
คนนี้คือหุ่นเพียวแท้
เพียวดีแห้ง
แดงขาลายละโงกสมพี่น้อง
เจละดอกสองดอกก็มีสิทธิ์หล่นอยู่
มีสิทธิ์หล่นขากลับพอเลยเลยเด้อพี่น้อง
พอเรือจ้ะ
แดงขาลายกับละโงก นี่ไข่ละโงกเหลืองพี่น้องนาน
นั่น
แนมเบิ่งกระโหเด้อพี่น้องว่าละโงกเหลือง
โลงเขาเป็นที่ อุ้มทึมเนาะ
อีกจุ่มนึง
มองเขาเจ้าเอามันโกดมันโกด
ผมบากพี่น้องมองเขาเจ้าเอาคากแห้ง
ได้กันคือ
พวกเขามานอนฝังจุ่มผ้าเอาหมดแดงหลายแห้ง
พี่ <laughs> ต้องหมดแดงตั้งน้ำ <laughs> พอมันเหลือเนาะ เดี๋ยวจ้า
ผลดอกนึงอยู่ในป่าน้ำผม ว่าไงพี่น้องแดงขาลายเกิดใหม่
เกิดใหม่อีหลีเด้อนี่บ่ได้เกิดอีหลีเลย
โอ้ มืออื่นมือเฮือนี่คักได้นี่
แม่น
ฮะได้พอกันก็เอากันพี่น้องเฮ็ดบดดินนี่ก็คักขนาดพี่น้อง
แม่น
ยังใครอยู่เอากระบุงมานำเนาะ
โอ้ยเอามาตาม
เอามา3 ใบพุ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ เอามา3หน่วยพุ่นคนแค่เกต
โอ้ยเนาะ
ตรงนี้พุ่น
เป็นเงาด้วยจ้ะ
ตอนนี้กระบุงใหญ่ที่เต็มแล้วพี่น้องเฮ็ดบดดิน แต่ว่าบางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำ
เอาแม่นเบิดบ่พ่อใหญ่
แม่นเบิดตัวละ
บ่หูเด้บ่เห็น
เอา โอ้
เฮ้ย
นี่ก็แม่นนี่ แต่ดอกงามๆละโงกเหลืองแม่นบ่นานแม่นอีหลี
แม่นจ้ะ นั่น
อ่ะพออีกเนาะ
พ่ออีกจ้า
เอายังไข่อยู่พี่น้องขากลับไปหารถนี่พอเรื่อยอยู่
นี่ละโงกขึ้นบ่ได้จนโอ้
มักยาวเนาะ มีสิจมงามๆอยู่พี่น้อง ลักๆมันๆมื้อนี้ก็สิเป็นสีเหลืองเนาะหลายกว่าสีขาวเนาะ
แม่นจ้ะ สีขาวบ่ใครได้จ้ะมัน
มันสีเหลืองกับมันเฮ็ดบดดินล่ะพี่น้องตอนนี้ก็เต็มกระบุงแล้วเฮ็ดบดดินก็ได้เป็นเงาเลยพี่น้องแดงขาลาย
โอ้หักแล้ว
เพิ่นกำลังขึ้นใหม่
เอา
เอาเสียบ่ถือขาเฮ็ดป่ะนี่ เอา เออ นั่นละมันกรีด
เยอะ มันกรีดเนาะ
เมืองแน่พี่ลูกคนเต็มอยู่พี่เอาแต่ลูกดอกใหญ่เด้อ
จ้า
ตัวหน่อยโป๊กไว้ ให้เขาเจ้ามาเอา ย่างงามเลยเนี่ย
กำลังงามจ้วน
ขากลับนี่พอเลยพี่น้อง
เห็นลูกไปก็ไม่ยาบ่ธรรมดาเด้อ
พอบ่ร้ายกับพอเลยหมานเองเนาะอีกจุ่มหนึงเกิดทางตั้งเลยบัด
จ้า
ให้อยู่ขากลับพอเลยเนาะสัญญาณแดงข้ามที่เกิดเด้อพี่น้องนี่
จ้า
กำลังจุ่มงามๆ โอ้ยแดงขาลาย จุ่มแดงขาลายว่ามันแดงข้ามเอาสงบเรื่องมัน
เจ้าตัว
เห็นดอกหนึ่ง เอาไปจุ่มหนึ่งพี่น้อง ใครอยู่ขากลับพอเลย เพิ่นเริ่มโผล่กันใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ
อีกไข่หนึ่ง ขาวจนสะท้อนกล่องละโงกขาวตัวนี้ มันเป็นป่าบากที่ไรจังว่าเกิดดีให้ละโงก มันเฮ็ดหยังอู้ยองนกยางงาม
เฮ็ดจังหมด
เกิดเบิดทุเฮ็ดเด้อพี่น้อง ผู้อื่นที่ใหญ่ได้นี่องนกนี่
พี่
นั่นเด้
โอ
อุ้ยพูน
้ย
คันบ่เคลียร์ก็บ่เห็นอีหลีพี่น้อง
แม่น
พอใบใหม่เพิ่นหลาย หล่นทับถมกันเบิ่งแน่ยายเกดเฮ็ดบดดินก็ได้
โอ้
นี่ดอกยังไปโผดไปโผดแต่
ดอกต้นหนาผู้ขาแต่เนาะ โอ้
คันมันหนาหนาเปลืองแป้งนั่น
ย แม่น
ดอกใหญ่แห้งพี่น้องจีแดงข้าไล่เพิ่นกำลังเริ่มขึ้น
พี่แม่นเบิด
หลายหลายแต่บางอันก็เก็บบ่ได้
ลงไว้
ละโงกสมอีกดอกนึง แดงข้าไล่ขึ้นใหม่เนาะยายเกด
แม่นจ้ะ
ตรงนี้ดอกหน่อยเพิ่นพี่น้องพี่ เบิ่งตัว
พี่อีกพี่จ้ะ
โอ้อีก2-3มื้อนี่คักเด้อพี่น้องแดงข้าไล่นี่ ฮะไม่พอแล้วก็เอาเด้อพี่น้องนี่
เอา
ขี้หน่อยเพิ่นเต็มอยู่
จะเสียดายเนาะโอ้ตกเป็นไว้ ตกไว้
องนก อู้ผู้อื่นโพแซวเด่น
แม่
โอ้ยมีแต่จูม แดงขาไล่ขึ้นใหม่
ว้าว
เสื้อเพิ่นเต็มอยู่พี่น้อง
ไว้
สารพัดสารเพความมันอีหลีมื้อนี้ก็ได้ นี่พี่น้องมีแต่จุ่มงามเฮ็ดองนก
เฮ้ แม่นมันโอ้ยแม่นตะนั่น
นั่นจุ่มหนึ่ง
อีกจ้า
นี่จุ่มหนึ่ง โอ้ยจุ่มหนึ่งบ่เลอะเลยจุ่มนี่
เนาะ น่าจะเต็มโพ้นให้ผู้ขาแน่
นี่พี่น้องเฮ็ดองนกขึ้นใหม่แซวเลย ฮะ FC พี่น้องท่านใดขึ้นมาสองตาดมืออื่นนี่กะ พอขึ้นมาจากภาคและกะสายมือเนาะ
แม่นจ้ะ
ฮะคนส่องป่าบอกไม้เลยล่ะพี่น้อง ที่มีทั้งเฮ็ดองนกเฮ็ดเผิงแดงขาไล่แม่พี่เจเกตแมนเบิดได้นี่
โอ้ ปูนมันเมื่อย
โอ้แมนเบิดมันคือปูนแห้งสิตกใจ
โอ้ ที่ไอ
ขึ้นหลังสองขึ้นมาหอดสองตาดขึ้นเลยพักขึ้นมาพี่น้องที่เป็นป่าขย่อมมาล่ะ FC พี่น้องท่านใดเคยขึ้นมากันที่พ่อหูอยู่ดอก สายมือปลาขย่อม โอ่งนกขึ้นไม้ แดงขาลายก็ขึ้นไม้ ที่ว่าขึ้นไม้ดอกเถาก็มีได้ล่ะนั่นจุ่มก็มี
ท้องหมดเลย
ฮะขากลับนี่มันหลากหลายเฮ็ดเลยพี่น้องบ้านนี้ขาวอีกจุ่มหนึงพี่น้อง เฮ็ดลูกไผ่กับแม่ยาเต็มตาคือเก่าเด้อมื้อนี้เอาแดงขาลายพี่น้อง
เต็ม
ทั้งคุณเป็นละโงก
ละโงกขาวจ้ะ
เป็นโพใหม่
น่ะ
สี่ดอกบ้านนี้
เหลือเพิ่น
เหลือเขาเจ้า
ใส่อยู่เหลือจังสี่ให้เนาะ
เริ่มซ้ายที่ลำเริ่มขึ้นน้ำกลน
แม่น
พี่น้องเตรียมตัวเดินทางลงเขาเด้อพี่น้องไปเบิ่งยอดได้ยอดมันอยู่พุ่นละพี่น้องตีนเขาพุ่น ยอดได้ยอดมันมื้อนี้ปู๊สุดยอดอยู่พี่น้อง ได้เกตพ่ายผู้เดียวสองกระตา สวนน้ำผมนี่กระบุงหนึ่ง ก็สิเป็นเฮ็ดบดดินละพี่น้อง ไปเบิ่งยอดได้ยอดมันอยู่ล่างพุ่นละพี่น้อง ก่อนเดินทางกลับ เส้นทางการเดินทางมื้อนี้ก็ถือว่ามันอยู่ คุ้มค่าขึ้นเขาสูงอยู่มื้อนี้ กสิบ่ค่อยได้ขึ้นดูปานใดเด้อพี่น้องเขาคนส่องป่ากับยายเกต
ขึ้นดูบ่ได้ได้ รุ่นนี้
นุ่มเรือหน่อยเนาะ
รุ่นเนื้อหน่อย
แต่ใจในเต็มร้อยอยู่พี่น้องอ่ะส่วนน้ำผมนี่ก็เป็นกระบุงพี่น้องพุ่น แต่สิเป็นเฮ็ดบดดินตัวนี้ กระบุงบักใหญ่เลยพี่น้อง อ่ะลงหอดตีนเขาแหละพี่น้องมานี่ขึ้นจากลำห้วยไปนี่ก็แม่นรถละ มาเบิ่งยอดได้ยอดหมานก่อนเดินทางกลับพี่น้องยอดได้ยอดหมานเมื่อนี้ปุ้ยสุดยอดเนาะยายเกต
สุดยอดจุกค่ะ
ง่วงนอนได้นั่นหาวล่ะ
โอ้ยลงมาเมื่อยฮะ
มาแต่เช้าแน่พี่น้องมื้อนี้เพราะว่าเดินทางเงินเขาต้องใส่เวลา อ่ะยอดได้ยอดมันมื้อนี้สุดยอดอยู่พี่น้องส่วนกระตานี่เป็นละโงกล้วนๆเด้อพี่น้องนี่
ละโงกกะเฮ็ดเผิงแรงขลาย
แดงกระลายเนาะ
จ้า
ส่วนตัวนี้ก็สิเป็นละโงกแล้วก็ข้างล่างก็สิเป็นปวกเฮ็ดโอ่งนกเนาะ
ดอกเฮ็ดอุงนกจ้า
เฮ็ดดอกเฮ็ดร่วมทั่วไปล่ะพี่น้องบางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำเด้อพี่น้องเพราะว่า ถ่ายทำถูกดอกบ่ไหว ตอนนี้เป็นมดดินล้วนๆพี่น้องงามๆเลยพุ่น
แม่น กระบุงนี่เป็นเฮ็ดบดดิน จนบ่เกิดว่าเป็นเฮ็ด
มัน <laughs> มึงแน่ขาเพิ่นเนาะ
จ้า
ขาแข้งพี่น้องเฮ็ดบดดินหลังเขาดอกงามๆพุ่น นี่แต่ดอกบวบๆดอกหนาๆขาใหญ่ๆพี่น้อง เอายอดได้ยอดมันมื้อนี้สุด สำหรับคลิปนี้ก็พี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้แล้วพี่น้องรอลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่ ชื่นชอบวิดีโอจังไรก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ลุ้นความหมานนำกันอีกมื้อผู้ละพี่น้องสำหรับมื้อนี้หมานสุดยอดเลยพี่น้องมื้อนี้เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ละพี่น้องยอดได้ยอดหมานก็คือเอาให้พี่น้องรับชมละพี่น้องหมานหมานคักหมานแน่อยู่ หมายที่มากับผู้สองตาด เดินทางเสาร์วันที่ 28 พฤษภาคมเนาะ
แม่นจ้า
หมานสุดยอดเลยพี่น้องขนาด ไปเก็บน้ำก้นเขาเด้อพี่น้องนี่ไม้กลางคืนน่ะเพิ่นไต่อยู่เบิดคืนเพิ่นค้นลงไปเป็นกระบุงกระบุงเลยเนาะ
แม่นจะมีแต่เห็ดละโงก
มีแต่ละโงก คนส่องป่ากะมากลางคืนบ่ได้พี่น้องมาช่วงเช้าเอาก็ถือว่าหมานอยู่ หาลุ้นนำกันมื้ออื่นพี่น้องสำหรับคลิปนี้ กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ พอได้พักได้ผ่อนนำ ลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ่นละพี่น้องอยู่ดีมีแฮงลุ้นนำกันใหม่ว่าสิไปไม้ใดสิหมานเฮ็ดหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ